สวัสดีค่ะ สารพันสาระน่ารู้วันนี้ เราจะมาบอกวิธีลดเหงื่อดับกลิ่นกายค่ะ
갑자기 내게 나타나준 너.
เมื่อเข้าถึงฤดูร้อน นอกจากจะทำให้เราหงุดหงิดทำอะไรไม่สบายตัว และเหงื่อไหลไคลย้อยแล้ว ยังส่งผลไปถึงกลิ่นตัวและความอับชื้นระหว่างวัน สร้างความไม่มั่นใจให้กับคุณสาวๆ ซึ่งความเป็นจริงถ้าแค่เหงื่อเฉยๆ ก็คงไม่มีกลิ่นรุนแรงอะไร แต่เมื่อเหงื่อไหลซึมเข้าไปสู่ใต้วงแขน ต่อมเหงื่อใต้วงแขนจะมีการหลั่งสารต่างๆ สะสมปะปนกับแบคทีเรีย ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของกลิ่นตัวอันไม่พึงประสงค์ แบบนี้คุณสาวๆทั้งหลายก็คงไม่ปลื้มเป็นแน่ งั้นตามเรามาดู4วิธีลดเหงื่อดับกลิ่นกายกันดีกว่าค่ะ เริ่มกันที่ข้อ 1 หมั่นกำจัดขนใต้วงแขน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน บ่งบอกถึงความใส่ใจในการดูแลสุขภาพของร่างกายอีกด้วย และการที่สาวๆ ปล่อยให้ขนใต้รักแร้ยาวเยอะ จนกลายเป็นแหล่งที่อยู่ของแบคทีเรียและสิ่งสกปรกต่างๆ เมื่อมีเหงื่อออกจะเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดกลิ่นตัวไม่พึงประสงค์ ถ้าไม่อยากให้คนข้างๆเมินเพราะกลิ่นตัวแรง ควรหมั่นดูแลกำจัดขน และทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ ข้อ 2 ใช้ทิชชู่เปียกเช็ดทำความสะอาดระหว่างวัน ในระหว่างวันที่เหงื่อออกมากๆ ตอนเข้าห้องน้ำ ลองใช้ทิชชู่เปียกเช็ดทำความสะอาดใต้วงแขนทุกครั้ง เพื่อช่วยกำจัดคราบแบคทีเรียที่สะสม และช่วยลดคราบเหงื่อ วิธีนี้จะช่วยทำให้กลิ่นเหงื่อลดลง และหายไปได้อย่างง่ายๆ วิธีที่ 3 หลีกเลี่ยงการทานอาหารที่ทำให้มีกลิ่นตัว กลิ่นตัวของร่างกายคนเรามีส่วนสำคัญมาจากอาหารที่เราทานค่ะ เพราะอาหารบางชนิดอย่างเช่น พริก กระเทียม หรืออาหารรสเผ็ด เป็นตัวการกระตุ้นให้เหงื่อนั้นออกมากยิ่งขึ้น เมื่อเหงื่อออกมามากก็จะส่งผลต่อกลิ่นตัวที่รุนแรง หากไม่อยากมีกลิ่นตัวเหม็นๆ ก็ควรจะเลือกทานอาหารที่ดีๆค่ะ เพื่อช่วยลดกลิ่นตัว และข้อ 4 ดื่มน้ำให้มาก การดื่มน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย มีส่วนช่วยล้างพิษ และทำให้อุณหภูมิของร่างกายนั้นเย็นลง และสารพิษจะถูกขับออกทางปัสสาวะมากยิ่งขึ้น และน้ำที่เราดื่มเข้าไปยังช่วยลดการสะสมของสารพิษ และแบคทีเรียที่สะสมในเหงื่อ ทำให้เหงื่อที่ถูกปล่อยออกมาตามธรรมชาตินั้นมีกลิ่นลดลง ไม่ส่งกลิ่นอับชื้น เมื่อรู้แบบนี้ก็อย่าลืมหมั่นดื่มน้ำเป็นประจำนะคะ ถ้าทำให้ติดเป็นนิสัยได้จะดีมากๆเลย เพียงเท่านี้กลิ่นกายก็จะไม่เป็นอุปสรรคต่อความมั่นใจของสาวๆอีกต่อไปค่ะ ลองนำวิธีเหล่านี้ไปปรับดูแลร่างกายกันดูนะคะ รับรองว่าร้อนนี้อุณหภูมิจะสูงสักแค่ไหนก็ไม่มีผลต่อกลิ่นกายของสาวๆอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ และฝากกดติดตามช่องของเราด้วยค่ะ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ามาดูกันว่าจะมีสาระดีๆอะไรมาฝากค่ะ
유난히도 캄캄
한밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah. 네가.